กลับมาติดตามกันในช่วงแก้ประเด็นนะครับเศร้าแกรเราก็คุยกันไปเบื้องต้นแล้วนะว่าวันนี้เราจะมารวมแสดงความยินดีกับเยาวชนคนเก่งสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับถือว่าได้รับรางวัลมานะแล้วก็รวมถึงคุยกับทางสถาบันด้วยนะครับเศร้าแกรน
ค่ะ ค่ะ ค่ะการแข่งขันที่ผ่านมาก็คือเป็นการแข่งขัน
ครับอืม
ปรุงอาหารชิงแชมป์ประเทศไทยในรายการ Makro Horeca Challenge สองพันยี่สิบสาม ค่ะซึ่งก็ภายใต้แนวคิดว่า Global to Local หรือว่าวิถีโลก
ครับ
สู่วิถีชุมชนค่ะ
อืมครับผม
ในงานมหกรรมธุรกิจอาหารประเทศไทยครั้งที่สิบหก
ครับ
ก็เป็นการค้นหาเชฟสุดยอดเชฟแต่ละภูมิภาคเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
มาแข่งในระดับประเทศพอระดับประเทศได้ตัวแทนกูปุ๊บสามารถไปแข่งในเวทีนานาชาติได้ค่ะ
อืม อืมนะครับเราก็มีตัวแทนนะเศร้าแกรนนะวันนี้
ใช่ค่ะก็วันนี้เราได้มาพูดคุยกับอาจารย์แล้วก็น้องๆที่ไปแข่งขันมาจริงเลยค่ะ
ครับ ครับได้รางวัลจริงด้วย
ค่ะวันนี้ก็จะมาพูดคุยกับอาจารย์พงษ์พิพัฒน์หมากช่วยประธานหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาธุรกิจอาหารคณะวิทยาการจัดการแล้วก็นายวรันทรโรดนักศึกษาชั้นปีที่สองคณะวิทยาการจัดการค่ะวันนี้ก็ได้มาพูดคุยว่าวันนั้นเป็นยังไงบรรยากาศการแข่งขันที่ได้คว้าชัยชนะมาค่ะ
ครับ วันปีมั่งนะ ครับ ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ ขออนุญาตเป็นอาจารย์พีท
ใช่ครับ
กับน้องภูนะครับแล้วก็ขออนุญาตเปลี่ยนโหมดเป็นภาษากลางด้วยนะครับเพื่อที่จะได้พูดคุยกันวันนี้นะครับถามอาจารย์พีทก่อนเลยนะครับเราเห็นชื่อรายการครับการแข่งขันปรุงอาหารชิงแชมป์ประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
Makro Horeca Challenge สองพันยี่สิบสาม ต้องให้อาจารย์เล่าครับว่าการแข่งขันนี้มันเป็นยังไงครับผม
ครับ สำหรับการแข่งขัน Makro Horeca Challenge สองพันยี่สิบสาม นะครับก็จะเป็นรายการที่
ครับ
ถูกจัดโดยห้าง Makro นะครับโดยที่การแข่งขันเนี่ยจะแบ่งด้วยกัน
ครับ
สาม รอบนะครับ <coughs> รอบแรกนะครับก็คือเป็นการแข่งขันที่คัดเลือกจาก ตัวผลงานนะครับก็คือส่งรูปแล้วก็ส่งตัวสูตรมาตรฐานของอาหารไป
ครับ
นะครับแล้วก็เราเนี่ยได้รับการคัดเลือกในผ่านในรอบนั้นนะครับแล้วก็เข้าสู่การแข่งขันรอบภูมิภาคนะครับก็คือเป็นตัวแทนของภาคใต้นะครับ
อืม ครับ
ส่งด้วยกันทั้งหมดห้าคน
ครับ
อืมค่ะ
นะครับก็คือจะมี เป็นนักศึกษารุ่นเยาวชนนะครับสามคนแล้วก็มืออาชีพที่เป็นอาจารย์ด้วยกันสองคนครับ
อ๋อมีอาจารย์ด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ผ่านก็คือเป็นน้องภูกับน้องยีนนะครับสองคนเข้าไปแล้วก็จะมีมืออาชีพก็คือเป็นตัวผมที่ผ่านเข้าไป
อืมอาจารย์พีทด้วยครับผม
ครับ ครับแล้วก็ตอนแข่งรอบภูมิภาคภาคใต้ก็คือผ่านเข้ารอบทั้งสามคนครับสู่รอบประเทศ ครับ
อืมก็สรุปว่ามหาลัยราชภัฏสุราษฎร์เราเนี่ยส่งตัวแทนทั้งนักเรียนแล้วก็อาจารย์
นักศึกษาแล้วก็อาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ
สามคนนะครับ
ใช่ครับสามคน
มี
นักศึกษานี้ใครบ้างคะ
มี
มีน้องภูครับ
น้องภูหนึ่ง
แล้วก็มีน้องยีนตอนที่ฝึกงานครับ
ครับผม
คนที่ได้เหรียญ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มีตัวผมเอง
ครับผม อาจารย์พีทเพราะฉะนั้นต้องถาม <laughs> เรื่องของผลรางวัลแล้วครับ
ใช่ค่ะจากการที่ว่าส่งตัวแทนไปรอบนี้ค่ะผลการแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวขอขอย้อนไปที่รอบภูมิภาคก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่าครับผม
ภูมิภาคก็คือน้องยีนได้เหรียญทองชนะเลิศเหมือนกันครับ
ภาคใต้
รอบภูมิภาคภาคใต้ใช่
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็น้องภูได้เหรียญเงินครับในรอบภูมิภาคส่วนผมก็คือได้เหรียญเงินเช่นเดียวกันครับรอบภูมิภาค
อืมค่ะ
ครับ
ครับ
ก็คือหลังจาก
ก็อันนี้คือระดับภูมิภาค
ภูมิภาคใช่ครับ
ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทั้งสามคนก็ได้ไปแข่งต่อ
ในรอบประเทศ
ในรอบประเทศและรอบประเทศเป็นยังไงบ้างครับ
รอบประเทศถือว่าผลนี่ค่อนข้างออกมาดีทีเดียวเลยครับ เพราะว่าน้องยีนก็คือคว้ารางวัลชนะเลิศครับ
ครับ ครับ
เป็นเหรียญทองอันดับที่หนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้ถ้วยประทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีด้วยครับ
อืมค่ะ
ครับซึ่งเป็นเหรียญทองเหรียญเดียวของทั้งประเทศเลยครับ
ครับผม
อืมค่ะ
อ๋อครับ
ส่วนส่วนน้องภูก็คือได้เหรียญทองแดงกลับมาครับ <coughs> ส่วนผมก็คือเหรียญทองแดงกลับมาเช่นเดียวกันครับ
ครับ ครับผมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตให้อาจารย์ขยายนิดนึงแล้วกันครับสำหรับรางวัลที่ได้ หรือว่าลักษณะของเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ย มันมันมันมีลักษณะยังไงครับการได้มาซึ่งแต่ละการแข่งขัน
ครับสำหรับรอบรอบประเทศนะครับก็คือเอ่อลักษณะของการให้ให้รางวัลหรือให้เหรียญเนี่ยจะเป็นลักษณะของการให้เป็นเอ่อเกณฑ์คะแนนนะครับ อย่างน้องยีนเองเนี่ยเขาได้เอ่อคะแนนนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ คะแนนนะครับ ซึ่งได้ในเกณฑ์เหรียญทองนะครับ แล้วก็ได้เป็นเหรียญทองเอ่อระดับรุ่นเยาวชนนะครับ พร้อมกับได้รับถ้วยประทานนะครับจากเอ่อพระองค์เจ้าโสมสวลีด้วยนะครับ ส่วนน้องภูเองเนี่ยก็คือได้เกณฑ์คะแนนในเหรียญทองแดงครับ
ครับผม
คือในการแข่งขันประเภทนี้เขาจะใช้เกณฑ์เหมือนการแข่งขันของทั่วโลกครับ ก็คือจะให้เกณฑ์คะแนนเป็นลักษณะของระดับคะแนนถึงจะได้เหรียญครับผม
อ่า อ่าครับไม่ได้เกี่ยวว่าใครทำได้ดีที่สุดหนึ่งสอง
อืมค่ะ
ใช่ครับแต่ของเรานี่คือน้องน้องยีนได้ดีที่สุดของ
สาม คนเดียวเลย
ระดับรุ่นเยาวชนคนเดียวครับ
ครับที่เห็นถ้วยแล้วก็ป้ายเมื่อสักครู่นี้
อืม
ใช่ครับ
นะครับผมนั่นคือรางวัลของน้องยีนเดี๋ยวอาจจะต้องให้อาจารย์ขายขายน้องยีนหน่อยนะครับเพราะน้องยีนไม่ได้มาวันนี้นะครับไปถามน้องภูกันบ้างครับถือว่าเป็นตัวแทนของนักศึกษาที่มาในวันนี้เนาะ
ได้ได้ครับ
ได้ทองแดงก็คือสุดยอดเหมือนกันนะครับน้องภูเตรียมตัวยังไงบ้างครับกับการแข่งขันครั้งนี้
ก็นะครับเริ่มแรกเลยนะครับเราก็ เริ่มซ้อมกันเลยนะครับ
ครับอืม
ใช่ครับ
ก็คือซ้อมที่มหาวิทยาลัย
ซ้อมเริ่มจากวัตวัตถุดิบเราก็เลือกวัตถุดิบ
อ่า
ที่คิดว่าเออมันจะออกนะครับ
ครับอืม
ใช่ครับแล้วก็ซ้อมกันประมาณครึ่งเดือนได้เลยครับ
ครับผม
ก่อนที่จะไปแข่ง
ก็คือคาดการณ์เหมือนลองลอง
อ๋อเพราะเขาจะมีเ
ใช่
ใช่ครับ
เดาโจทย์ใช่ไหมครับ
ขาจะมีโจทย์ว่าเป็นวัตถุดิบพิเศษที่ว่าเป็นปริศนาใช่
ใช่ครับมันจะมี ใช่
อ่
ใช่ครับ
ไหมคะอื
าครับผมแล้วก็ลองทำไปเรื่อยๆ
ม
ใช่ครับ
ในแต่ละโจทย์นะครับอันนี้คือซ้อมที่มหาวิทยาลัยไหมครับ
ใช่ครับซ้อมที่มหาวิทยาลัยเลยครับ
ก็คือทั้งสามคนเลย
ใช่ครับ
ซ้อมด้วยกัน
แล้วเราเดาวัตถุดิบถูกไหมคะวันนั้นที่ไปแข่ง
ถูกครับ
อ๋อเขาเขาเป็น
<laughs> ถูกด้วย
ใช่
อะไรมาคะ
ออกเป็นของผมผมได้เป็นกุ้งกับแซลมอนครับ
อืมนะครับนี่ต้องถามเลยว่า
อืม ใช่ก็ถามต่อไปเลยว่าเมนูที่นำไปแข่งขันเนี่ยค่ะชื่อเมนูอะไรบ้างถามถามอาจารย์ก่อนก็ได้ค่ะ
ที่ที่แข่งวันนั้นน่ะ ครับ
จริงๆตัวเมนูอะครับ <coughs> เราจะซ้อมแบบรวมๆไปนะครับอย่างเช่นเราก็จะเน้นเน้นที่แกงที่จะใช้ใช้เอ่อเครื่องแกงจากภาคใต้เป็นหลัก
ครับ อ่า
ครับอย่างน้องยีนเองเนี่ยเขาก็ได้รางวัลชนะเลิศด้วยเอ่อแกงคั่วครับ
อืม
อืมครับ
ก็คือใช้เครื่องแกงคั่วที่ซื้อจากสุราษฎร์ธานีไปเลย
อื
ม
ครับแล้วก็อย่างครูเองก็คือซ้อมเป็นแกงพะแนงใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็แกงเขียวหวาน
แล้วก็แกงมัสมั่นก็มีครับคือเราต้องซ้อมไปหลากหลายเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในกล่องปริศนาครับจะเป็นเนื้อสัตว์ประเภทไหน
ครับ อืม เหมาะกับแกงแบบไหน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็คือของน้องยีนเป็นแกงคั่ว
แกงคั่ว
แกงคั่ว
ครับของอาจารย์พีทนะครับ
ของผมเป็นแกงมัสมั่นกับแกงคั่วครับ
ครับผมก็คือเป็นกุ้งกับมัสกับแซลมอนอะไรนะมี
อืม
เอ่อ
มีแซลมอน
เนื้อสัตว์จะไม่เหมือนกันครับอย่างของของน้องยีนจะได้เป็นกุ้งล็อบสเตอร์ใช่ไหมครับ
อ๋อ โอ
โอ้ได้กุ้ง
กับ
้
ทูน่า
ปลาทูน่า
lobster
ของน้องภูจะเป็นแซลมอน
กับกุ้งครับ
กับกุ้ง
อ่า
ส่วนของผมนี่จะเป็น
อืม
ล็อบสเตอร์ครับ
lobster ครับ
กับ กับตัวเนื้อแกะ
โอ้ได้เนื้อแกะด้วย
อืม ครับผม
ใช่ครับ
ถือว่าท้าทายนะเพราะว่าเราต้องไปเจออะไรที่มันอยู่ในกล่องที่เราไม่รู้ใช่
ก็
ใช่ครับ
ไหมคะ
ใช่
และที่สำคัญเรารู้สึกได้ว่ามันเป็นเมนูที่โอเคละเป็นเครื่องแกงบ้านเราแหละแต่ว่าเราไปยกระดับ ไปไปจับคู่กับอาหารที่
ใช่ครับ
อาจจะเป็นอีกระดับหนึ่ง
ด้วยความที่มันเป็นธีม
ครับ
global to local ครับก็คือเขาจะให้ใช้วัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบของทั่วโลกครับ
อืม ครับ
มาปรุงอาหารเป็นอาหารไทยรสชาติ
อืมค่ะ
อืม
ไทยครับ
ครับผม
แล้วก็มีการจัดจานแบบลักษณะของตะวันตก
ครับผมน้องภูครับ
ครับ
ได้ไปแข่งขันในระดับประเทศเลยนะจากที่เราเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยมันยิ่งต่อยอดเรื่องของความฝันหรือว่าอนาคตของเรายังไงเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
ก็ต่อยอดแน่นอนครับเพราะ
ครับ
อนาคตนะครับเวลาเราไปฝึกงานอะไรอย่างเนี้ยครับ
ครับ
มันก็จะเป็นผลดีต่อตัวเราด้วยครับเพราะเราได้แบบพัฒนาทักษะฝีมือของตัวเราอะครับ
อืม ครับผมคือปกติตอนเรียนอ่ะเราก็มีเป้าหมายแหละแต่พอไปแข่งระดับนี้เรามีอะไรเพิ่มเติมไหม
ใช่ครับ ก็
เรียกว่ามีไฟ
ใช่ครับมีไฟในตัวเองเพิ่มมากขึ้นครับ
ก็ถือว่าได้ผ่านสนามที่ยาก
ครับ อ่า
ในระดับที่แบบระดับเดียวกันบางทีเราอาจจะแบบนำเพื่อนไปเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ได้
ใช่ครับ
ประสบการณ์เยอะกว่าภาษีเยอะกว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ได้ประสบการณ์ด้วยครับ
อืมใช่
ครับ
อยากมาถามอาจารย์พีทนิดนึงค่ะพอเหมือนกับว่าเราได้เข้าไปในเวทีอย่างนี้ยค่ะทางมหาวิทยาลัยได้สนับสนุนทักษะวิชาชีพอะไรยังไงบ้างให้นักศึกษาค่ะ
อืม
ครับคือมหาวิทยาลัยสนับสนุนตั้งแต่ต้นเลยครับคืออย่างโครงการแข่งเนี่ยผมจัดมาประมาณสักห้าปี
ครับ
นะครับมหาลัยก็คือสนับสนุนตั้งแต่เราเริ่มเริ่มฝึกซ้อมแรกๆครับ
ครับ
เราไม่เคยได้รางวัลมาก่อนก็มีครับบางทีคือได้แค่ชมเชยก็มีนะครับ
อืม
อืม
แต่มหาลัยก็คือยังคงผลักดันอย่างต่อเนื่องครับจนถึงเรามีวันนี้ครับ
อืมค่ะ
ครับผม
แล้วอีกนิดนึงค่ะเหมือนที่อาจารย์บอกว่าเอาเครื่องแกงของสุราษฎร์เมื่อกี้ค่ะ
อืมเครื่องแกงใต้นะ
ก็เป็นถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของสุราษฎร์เลย
ใช่ครับ
เราก็ไปต่อยอดด้านอาหารเนี่ยค่ะก็คือต่อไปเนี่ยเราจะต่อยอดยังไงได้บ้างคะ
จริงๆพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์นะครับจริงๆเราไม่ได้เอาไปแค่เครื่องแกงนะครับเราตัวไข่เค็มไปด้วยครับของ
ครับ อืม อืม
อ๋อ
สุราษฎร์ธานี
ครับผม
ค่ะ
ครับก็คือไปอยู่ในองค์ประกอบหนึ่งของจานอาหารด้วยแต่หลักๆก็คือเครื่องแกงครับเพราะว่าเราไม่สามารถ จะไปซื้อเครื่องแกงจากที่ภาคกลางหรือภาคอื่นๆได้ดังนั้นเครื่อง
อืมค่ะ
ครับ
แกงจะเป็นสิ่งสำคัญมากๆของการพัฒนาตัวอาหารของของทีมเราครับ ดังนั้นเลยมองว่า ด้านอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงหรือว่าวัตถุดิบท้องถิ่นนะครับ
ครับ
มองว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญมากๆของจังหวัดสุราษฎร์ครับ
อืม
อืมค่ะ
ครับผมแล้วมันเห็นชัดเลยนะสาวแกรนก็คือว่า เราเอาเครื่องแกงไปคราวนี้เราไม่ได้จับกับเนื้อหมูเนื้อไก่บ้านเรานะครับเราไปเจอ
ใช่ครับ
อาหารนานาชาติอาหาร
lobster นะ
เจอ
ที่ระดับ
แซลมอนนะ
แซลมอน
อืม
แล้วพอจับคู่กันอันนี้อันนี้ผมเชื่อว่ามันต้องอร่อยแน่นอนครับแต่ว่า มันมีความพิเศษยังไงครับเวลาเราไปเจอกับเนื้อเนื้อแบบนั้นนะครับ
จริงๆมันต้องคือความความพอดีครับความกลมกล่อมคือบางทีเราซ้อมไปเนี่ยอาจจะเบาไปหนักไปถึงเวลาคือต้องไปชิมครับเพราะบางทีคือรสชาติของเนื้อสัตว์เนี่ยจะมีรสชาติเฉพาะตัวด้วย
ครับ อ่า ครับ ครับ
นะครับอย่างตัวน้องยินเองเนี่ยเขาก็ เก่งนะครับเขาสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ตัว
ครับ
ล็อบสเตอร์เนี่ยค่อนข้างเค็มเขามีการชิมก่อนถึงทำให้
อืม
อืม
เขาเนี่ยสามารถ คว้าชัยมาได้ครับ
อืมเพราะว่าทางใต้มันจะมีรสอย่างแบบนี้นิดนึงนะครับผมอ่ะทีนี้นอกจากการไปแข่งขันมหาวิทยาลัยเราขับเคลื่อนผลักดันเราเราได้มีการร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆไหมครับที่จะสามารถต่อยอดในการพัฒนาเด็กๆไปในอนาคตครับ
ใช่ใช่ฮะ คือนอกเหนือจากห้างแมคโครเองนะครับซึ่งสนับสนุนในทุกๆกิจกรรมของของสาขาวิชาเราแล้วนะครับ
ครับ อืม ครับ
เรายังมีร้านสอดาวเทียมนะครับมี
ครับ
เอส ดี ที Coffee นะครับมีบริษัทป้อมเจริญนะครับซึ่ง
ครับ ครับ
ให้การสนับสนุนในการจัดอย่างเช่นงานวิชาการของสาขาครับทุกๆปีเลย
ครับ ครับ
นะครับส่วนในงานอื่นก็จะเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับเป็นกลุ่มสัมมาชีพนี่ครับเราก็คือเข้าไปเข้าไปช่วยแล้วก็เป็นเครือเป็นภาคีเครือข่ายกันด้วยครับ
ครับ ครับผม
อืมค่ะก็ถือว่าหลายภาคส่วนนะคะเข้ามาร่วม
ครับอืม
ทำเป็นเหมือนกับว่าได้สนับสนุนเด็กของเราด้วย
มา ช่วยกันนะ ครับผมผลักดันเด็กๆให้ได้มีโอกาสที่จะไปแข่งขัน
ใช่ครับ
แล้วก็ได้นำเสนอความเป็นสุราษฎร์ธานีผ่านการแข่งขันนี้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อยากถามน้องภูค่ะ
ครับ
ว่าหลังจากที่เราได้ผ่านการแข่งขันนี้แล้วก็คว้าชัยมาเนี่ยค่ะอยากให้พูดความรู้สึกว่าเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆคนอื่นๆที่แบบเขาเห็นความสำเร็จของเราเนี่ย
อืม
เขาจะทำยังไงได้บ้าง
ครับ
ก็นะครับอย่างแรกเลยเชื่อมั่นในตัวเองครับ
ครับ
ใช่ครับเชื่อมั่นในตัวเองครับว่าทำได้แล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่แบบ มีความสามารถทางอาหารนะครับให้ที่สนใจนะครับก็ลอง สมัครแข่งขันกันได้นะครับ เพราะไม่มีอะไร ที่เราทำไม่ได้ครับ ครับ
ครับผม
อืมค่ะ
อาจารย์พีทครับหลังจากนี้หลังจากรายการนี้เนี่ยเราจะได้เห็นทาง ราชภัฏสุราษฎร์ธานีเรื่องของอาหารเนี่ยอะไรอีกบ้างครับกิจกรรมของที่หลักสูตรก็ได้หรือว่าการแข่งขันครั้งต่อไปเพื่อจะได้ติดตามกัน
ถ้าติดตามจะมีแข่งการแข่งขันที่จะถึงล่าสุดนะครับก็คือการแข่งขันในเทศกาลอาหารมหกรรมอาหารของนาสารครับ
ครับ อืมครับ
เราก็คือจะส่งนักศึกษาลงแข่งทั้งสองประเภทนะครับก็คือจะมีประเภทของการทำแกงมัสมั่นครับแล้วก็ประเภทของการทำขนมหวานที่เป็นบัวลอยครับ
ครับผม
ช่วงวันที่ประมาณวันที่
อืม
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ช่วงนั้นครับ
อืมค่ะ
ครับผม แล้วแล้วก็รวมถึงที่ที่อาจารย์ ตอนนี้เนี่ยที่หลักสูตรเรามีอะไรที่สามารถไปอุดหนุนไปไปไปชิมของได้บ้างไหมครับ
ตอนนี้ถ้าของหลักสูตรยังไม่มีครับแต่ก็จะมีกิจกรรมที่จัดทุกๆปีครับจะเป็นกิจกรรม
อ่าฮะ ครับ ครับ
เหมือนกับเป็นมหกรรมอาหารนะครับของสาขาวิชาธุรกิจอาหารนะครับจะจัดขึ้นใน
ครับ
งานวิชาการของคณะครับทุกๆปีก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับสามารถติดตามได้นะครับผ่านทางเพจ
ครับ ครับ ครับ
Facebook นะครับ Food Business ครับธุรกิจอาหาร ราชภัฏสุราษฎร์ครับ
ครับผมสุดท้ายครับให้อาจารย์พีทฝาก ถึงเรื่องของธุรกิจอาหารในสาขาเนี้ครับ คือผมเชื่อว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกนิดนึงเวลาลูกๆเราไปเรียนอาหารเลยเนี่ยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเห็นความสำเร็จหลายอย่างอย่างที่มันชัดขึ้นผ่านสื่อต่างๆ ตรงนี้ฝากถึงอาชีพนี้ว่าจะเป็นยังไงต่อสำหรับผู้ปกครองด้วยนะครับ
ได้ครับ
ครับ
ก็อยากฝากถึงผู้ปกครองนะครับแล้วก็ฝากถึงน้องๆเยาวชนนะครับที่กำลังศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและก็ปวชหรือปวสนะครับทาง ราชภัฏเองเนี่ยมีการเปิดสาขาวิชาธุรกิจอาหารนะครับซึ่งสาขานี้เนี่ยนะครับนอกจากจะ ได้ในเรื่องของ เรื่องของวิชาการนะครับที่เกี่ยวข้องกับการบริหารแล้วเนี่ยเรายังมีวิชาชีพติดตัวนะครับก็คือการประกอบอาหารนะครับก็แน่นอนว่าถ้าเกิดในอนาคตเนี่ย เราอาจจะ สามารถเป็นผู้บริหารนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจได้นะครับรวมถึงยังสามารถต่อยอดไปถึงการทำงานในธุรกิจท่องเที่ยวอย่างเช่นในร้านอาหารในโรงแรมได้อีกด้วยครับซึ่งอาชีพนี้ไม่ไม่ตกงานแน่นอนครับ
อืมก็ถือว่าเป็นอาชีพที่เราอาจจะมองข้ามไปก่อนหน้านี้แต่พอมีเวทีการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับอืม เดี๋ยวนี้เห็นเยอะนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อืมนะครับ
ก็สร้างความมั่นใจให้น้องๆแล้วก็ผู้ปกครอง
เดี๋ยวนี้ด้วยความที่เป็นเทรนด์ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ครับผมอย่างน้อยการเป็นเจ้าของธุรกิจนี่แหละได้แน่นอนร้านอาหารของตัวเองนะครับ
อืมค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์พีทแล้วก็น้องภูด้วยนะครับ มาพูดคุยกันเดี๋ยวอาจจะได้ มีโอกาสได้เห็นผลงานต่อไปในอนาคตหลังจากนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ